สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ครับเราจะมาเอานะฮะชุดเกราะเรนเจอร์นะครับผมใน ไอ ดี Dexter ซี เค และเราก็เตรียมตัวตั๋วมาเรียบร้อยครับ สี่ร้อยยี่สิบสองใบแล้วเราก็กดไปเลยดีกว่าครับผมนี่ได้มาเรียบร้อยครับชุดเกราะเรนเจอร์อย่างเท่โอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆและเราก็กดรับของรางวัลไปครับและเรานี้จะไปเปลี่ยนนะครับ costume ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังรับดูกันไปเลยและเรานะฮะจะไปนะครับปลดรูปร่างนะครับในส่วนของ figure อีกด้วยนะครับเราจะได้เอาตัวละคร figure นะครับไปวางไว้เอ้า โอ้โหมันยังไม่มาครับท่านผู้ชมอีกห้าวันนะครับผมถึงจะมีให้ซื้อโอ้น่าเสียดายครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะตอนที่มาให้ซื้อแล้วนั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปใส่ costume เล่นๆโชว์ๆนะฮะเออให้เท่ๆไปเลยไปครับ costume เรนเจอร์เปลี่ยนไปนี่โคตรเท่ครับท่านผู้ชมและก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนนะครับรูปร่างสักหน่อยไหนครับไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเจอแล้วฮะอยู่ด้านล่างนี้เองครับท่านผู้ชมกดใช้ไปเลยแล้วมาโอ้โหเท่อลังการงานสร้างดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาสิครับนี่ นอกจากนี้ครับเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนนะครับในส่วนของการต่อสู้ลงแรงด้วยนะครับผมกด costume และเปลี่ยนไปเลยครับผมในการต่อสู้จะได้เท่วังอลังการนะครับผมเพิ่มมาอีกหมื่นกว่านะฮะถ้าครบหกรูปภาพนะครับพลังอาจจะแตะแสนเลยก็ได้โอเคครับเราเตรียมตัวเรียบร้อยไปสู้ดีกว่านะครับกับการไต่เขาในอารีนาสุดยอดครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่ยี่สิบสองเราพยายามเล็งนะฮะอันดับที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็เราสามารถสู้ได้โอเคโอ้โหห้าสิบสองล้านน่าจะเกินกว่าแรงไปหน่อยครับเดี๋ยวเราไปสู้กับอันดับที่สิบสี่ก็แล้วกันครับหรือว่าเออสิบสี่นี่แหละลุยเลยดูซิว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับฝั่งเราได้เปิดก่อนครับว่ามีตัวละครอย่างแฟดอีกฝ่ายนะฮะก็มีม้านะฮะม้าเหล็กแต่ของเราเป็นม้าเหล็กแดงครับผมโอ้โห ชุดเรนเจอร์อย่างเท่ไปครับลำดาบแสงที่เป็น skill เปิดไปก่อนหนึ่งจีครับห้าล้านสองแสนตามด้วยต่อยไปจากแทงท็อปมาสเตอร์ยิงโดน missile สวนกลับคืนไปโดน Gatling ซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งครับก็ไปเก้าล้านสองเฮ้ยเก้าแสนสองระเบิดจู่โจมซัดเข้าไว้จังหวะนี้ยี่สิบห้าล้าน damage เน้นๆครับท่านผู้ชมต่อยจากแทงท็อปไทเกอร์อีกหนึ่งครั้งโดน missile สวนกลับคืนไปแปดแสนสองโดน Gatling ซัดเข้าไปอีกหนึ่งล้าน damage เน้นๆคิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันเข้าไปหก damage นะฮะไม่มีการบล็อกลูกไฟแต่ฮิวเลือดให้ฝั่งเราตามด้วยหมาเหล็กจู่โจมสีแดงซัดเข้าไปหกล้านเก้าแสน damage ลด damage ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เน้นๆครับท่านผู้ชมกาโลโคไวดาคือตัวบัวที่เป็น skill ซัดเข้ามาสิบสี่ล้าน damage ชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งตามต่อด้วยชิบะบอมจังหวะนี้โอ้โหไม่ครับไม่มีลูกไฟใช้โจมตีธรรมดามาแล้วตอนนี้เครื่องร้อนจัดๆนะท่านผู้ชมอาจจะเห็น lag ไปบ้างแต่ไม่เป็นไรชิบะแยบเข้าไปสองครั้งตามต่อเลยตอมด้วยทัตซึมากิครับโจมตีธรรมดานะฮะภาคไปแต่ภาพยังไม่มาเลยตามต่ออีกหนึ่งครั้งครับต่อยไปจากจักรพรรดิเด็กหนึ่งที่แล้วก็ซัดเข้าไปสองทีเน้นๆฮะเสียงมาแต่ภาพโอ้โหกระตุก จัดตามด้วยม้าเหล็กจู่โจมครับของอีกฝั่งสวนกลับคืนมาสองล้านหกแสน damage ชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งครับตอนนี้เครื่องกลับมาเย็นเหมือนเดิมแล้วครับผมแต่การพากย์ยังเร่าร้อนต่อยเข้าไปหนึ่งทีเข้าไปสามล้านห้าแสนโอ้โหอะตอมิกลงไปนอนกองกับพื้นครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อตามด้วยทัศมากิครับฟูยุไคเกียเตะเลื่อนหินทำลายฟ้ายัดเข้ามาหนึ่งทีติดฟอสเข้าไปห้าตัวหกตัวโอ้โหห้าตัวเน้นๆครับโจมตีธรรมดามานะฮะจากซอมบี้แมน ชิบะแยบตามต่อไปสองครั้งสะท้อน damage เข้าไปสิบหกล้าน damage หรือว่าหนึ่งล้านหกแสนก็ไม่รู้ครับกระบองเหล็ก ultimate skill ยัดเข้าไปจังหวะนี้ damage รวมเข้าไปเก้าล้าน damage ต่อยกับแทงท็อปไทเกอร์อีกสองล้านหกแสนมารอบที่สองครับลำดาบแสงเตรียมตัวซัดเข้าไปแต่ว่าลูนซัดไปก่อนหนึ่งทีลำดาบแสงยัดเข้าไปโอ้โหลบไปอีกสามลูกไฟเข้าไปสี่ล้านสามแสนระเบิดไปฮะต่อยจากแทงท็อปไทเกอร์โดน missile ซัดเข้าไปหนึ่งทีหนึ่งล้านหกแสนและโดน Gatling ซัดเข้าไปหกแสนหนึ่งอุ้ยทำไมมันเบาจังเลยฮะและตามด้วยระเบิดจู่โจมจังหวะนี้แทงท็อปมาสเตอร์ระเบิดสับหัวเข้าไปหนึ่งทีเซยยี่สิบสองล้าน damage แต่ยังไม่ตายครับท่านผู้ชมอึดจริงๆฮะเพราะว่ามีนะครับแทงท็อปมังสวิรัตนะครับทำให้เลือดของอีกฝ่ายนะครับอึดมากๆนั่นเองคิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันฮิวเลือดให้กับตัวเองและ damage เข้าไปเพียงแค่ห้า damage นะครับเพราะว่ามีแค่ห้า target เท่านั้นมาโจมตีหมาสีแดงซัดเข้าไปห้า ห้าล้านหนึ่งแสนโอ้โห อัศวินขับเคลื่อนเท่จังเลยวะทำไมมันสีแดงมัน เฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้ครับตามด้วยกาโร่ที่เป็น skill สวนกลับคืนมาฮะและกระบองเหล็กน่าจะไปคุยกับล่างมะม่วงถูกแย้ไปสองครั้งและติดไม่ดับไปเรียบร้อยชิบะบอมครับสวนกลับคืนมาสิบล้าน damage สี่ target ตัวละสองล้านห้าแสนโหถือว่าแรงนะครับชิบะแย้หนึ่งครั้งชิบะแย้สองครั้งรวมๆนะครับสิบห้าล้าน damage ครับท่านผู้ชมโจมตีธรรมดาจากทัศกิไม่มีลูกไฟใช้แล้วชิบะแย้เข้ามาสองครั้งสองล้านเก้าแสนแล้วหมาเหล็กจู่โจมสวนกลับคืนมาก็ไปสี่ล้านหนึ่งแสนชิบะแย้เป็นครั้งชิบะแย้สองครั้งโหหนักๆแน่นๆเข้าไปแล้วสะท้อน damage หายไปหนึ่งตัวตามด้วยทัตสึมากิกับฟูยุไข่เคียเตะจังหวะนี้เปิดเข้าไปหนึ่งล้านห้าแสน damage ครับติดฟอสเข้าไปห้าตัวเน้นๆฮะขนาดตัวนอนยังติดฟอสโอ้โหถามจริงชิบะแย้เข้าไปสองครั้ง damage รวมห้าล้านกระบองเหล็กฟื้นความชีพแล้วก็หมุนสับเข้าไปนะครับเป็น passive สอง ultimate skill เปิดเข้าไปหนึ่งครั้งสามล้านสองแสนแล้วก็ยังหมุนซ้ำๆต่อหุยเก้าล้านหนึ่งแสนครับชิบะแย้หนึ่งครั้งตามเอ้ยไม่ใช่ชิบะนี่ว่าแทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปมังสวิรัตนะครับลำดาบแสงครับในรอบที่สามก็ไปสองล้านสี่แสน damage เน้นๆต่อจากชิบะหนึ่งจีสองล้านเก้าเฮ้ยจากแทงท็อปมังสวิรัตชิบะอะไรล่ะโหดูยังไงวะดูคนเป็นหมาให้ตายเถอะมาครับลุยกันต่อแทงท็อปมาสเตอร์ครับระเบิดจู่โจมเลือด ulti ซัดเข้าไปหนึ่งทีสิบเจ็ดล้าน damage หายไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กและอัศวินขับเคลื่อนครับยังยืนเท่ๆนะฮะเป็นตัวละครเซนทอร์ที่เท่มากนะครับผมตามด้วยคิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันหิวเลือดไปหนึ่งทีมาครับโอ้โห เอาจริงๆนะตัวละครอัศวินขับเคลื่อนฝั่งเราตอนแรกผมคิดว่าเป็นอีกฝ่ายนะ มันเป็นสีแดงๆอ่ะเห็นไหมท่านผู้ชมเออผมคิดว่าเป็นอีกฝ่ายจะโจมตีมาสองครั้งและกาโลครับ ultimate skill ซัดเข้ามาหนึ่งทีครับลำไทเกตเข้ามาสิบหกล้าน damage แยบเข้ามาหนึ่งครั้งจากชิบะแยบเข้ามาสองครั้งจากชิบะฮิวเลือดไปสองทีตามด้วยโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งหนึ่งล้านครับเน้นๆชิบะแยบเข้าไปสองล้านเก้าตามต่ออีกทีสองล้านเก้าแสนโอ้โหสองตัวครับห้าล้านแปด ultimate skill ครับมาเลยจู่โจมจัดเข้าไปหนึ่งล้านแปดแสนต่อยเข้ามาจากชิบะสองล้านเจ็ดสับเข้ามาอีกทีสี่ล้านสองแสนติดคีหรือเปล่าเนี่ยแล้วสะท้อน damage หายไปเลยครับสามตัวสี่ตัวเหลือเพียงแค่สองตัวสุดท้ายฮะและแยบมาหนึ่งครั้ง แยบมาสองครั้งสะท้อน damage กันไปเกือบตายกระบองเหล็กฟื้นคืนชีพแล้วหมุนเละเรียบร้อยครับโอ้โหปิดเกมไปจากกระบองเหล็กโอเคครับผมเมื่อกี้นะฮะผมเห็นแล้วฮะตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนั่นก็คือตัวละครอย่างอะตอมิกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปสู้กับแบ็กอดัมครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนตัวก่อนสักนิดนึงครับเอาจักรพรรดิเด็กมานะฮะให้หมาชิบะนะครับไล่ต่อยแล้วก็ฮิวเลือดนะครับผมอะตอมิกแทบไม่ได้ใช้เกิดมาก็ตายนะฮะเป็นรับ damage เน้นๆนะจากตัวละครหลายๆตัวนะครับผมมาฮะคิงอุ้ยคิงอีกฝ่ายเร็วกว่าครับสำหรับคุณแบ็กอดัมมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรอีกฝ่ายจะชนะเราหรือเปล่านะครับโอ้โหมีตัวอะตอมิกอยู่ด้านหลังด้วยตามด้วยคิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันเปิดมาบอกสามลูกไฟเน้นๆชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งตามต่อโอ้โหเน้นๆครับแล้วก็ยิงโดน missile และตามด้วยโดน Gatling จังหวะนี้เป็นยังไงครับเข้าไปหนึ่งแสนกว่า ชิบะอ่ะไม่ใช่โดน Gatling สวนกลับคืนมาโหแรงจัดๆหกล้าน damage ครับตามด้วยลำดาบแสงของเราครับปาบเสาเข้าไปหกล้านสี่แสนทำให้อีกฝ่ายนะฮะไม่สามารถ boost ความเร็วได้นะครับเพราะฝั่งเราฮะมีตัวละครแฟตนะครับผมตามด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ต่อยไปหนึ่งทีไอ้โดน Gatling ซัดเข้าไปหนึ่งครั้งโดน missile ย้ำเข้าไปหนึ่งทีครับสวนกลับคืนมาจากโดน missile โดน Gatling ซัดเข้าไปใส่จักรพรรดิเด็กเน้นๆครับระเบิดจู่โจมจากแทงท็อปมาสเตอร์ที่มี skill หยาดเข้ามาจังหวะนี้สามสิบหกล้าน damage เน้นๆโอ้โหทะลวงไส้จัดๆครับท่านผู้ชมไม่มีลด damage ก็อย่างนี้ฮะทำให้ damage แรงจัดๆคิงเอนจินหัวใจบรรลัยไกสวนกลับคืนไปบ้างแต่ว่าไม่ได้บล็อกลูกไฟแล้วนะครับเพราะว่าแฟดนะฮะลบลูกไฟไปแล้วชิบะแย้ไปสองครั้งแทงท็อปมาสเตอร์นะฮะต่อยเข้าไปหนึ่งทีไม่ใช่ครับแทงท็อปมังสวิรัตตามด้วยหมาแดงจู่โจมเข้าไปเจ็ดล้านสองแสนหูแรงจะจัดลด damage ไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชิบะแย้เข้าไปสองครั้งต่อเนื่องครับแทงท็อปมังสวิรัตต่อยต่อ โจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งครับแล้วแยบหนึ่งทีแยบสองทีจากอีนูนะครับผมต่อยไปอีกหนึ่งครั้งฮะแต่หลบหลีกปลอดภัยนะฮะจากอัศวินขับเคลื่อนเข้าไปเพียงแค่หนึ่ง damage สวนกลับคืนมาฮะมาเหล็กจู่โจมสี่ล้านเจ็ดแสนแยบหนึ่งครั้งแยบสองครั้งเข้าไปหนึ่งล้านห้าแสนครับโอ้โหแรงเน้นๆอะตอมิกคริซัมซับเข้าไปสิบสามล้านตามต่อไม่ไล่ไล่ฟันครับน่าจะเป็น passive หนึ่งฮะน่าเสียดายมากถ้าเกิดฟันอีกหนึ่งรอบของผมน่าจะแตกชิบะบอมจังหวะนี้สวนกลับคืนมาสิบสามล้าน damage และชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งจักรพรรดิเด็กเราไปนอนแดนเรียบร้อยครับผมโจมตีธรรมดาจากหมาโป้บ้านแมนชิบะแยบตามชิบะแยบตามโอ้โหหิวเลือดเน้นๆครับอีกฝ่ายนะฮะเลือดแทบไม่ลดนะฮะมีแค่เลือดม่วงอย่างเดียวกระบองเหล็กหวดกลับคืนมาหนึ่งล้านห้าแสนชิบะแยบเข้าไป แปดหมื่น ชิบะแยบเข้าไปอีก แปดหมื่น damage ฝั่งเราครับลูนสวนกลับคืนไป หัวธรรมดาเข้าไปฮะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นนะชิบะแยบหนึ่งครั้งหิวเลือด ชิบะแยบสองครั้งหิวเลือดตามต่อด้วยมังสวิรัตต่อยหน้าเข้าไปสี่ล้านแปดแสนแรงจัดๆกับท่านผู้ชมคิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันด้วยความเร็วยังหิวเลือดให้กับเพื่อนแล้วก็บล็อกลูกไฟสามลูกไฟฝั่งเราชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งตามด้วยโดน Gatling ครับฝั่งเราสวนกลับคืนไปก่อนหนึ่งล้าน damage โดน missile ครับตามต่ออีกหนึ่งครั้งนะหนึ่งล้านสี่แสนสวนกลับคืนมาบ้างครับยิงมาฮะ missile แล้วตามด้วย Gatling โอ้โหระเบิดสวนกลับคืนไปฮะสะท้อน damage มาเพราะบ้านแมนแหกไปเรียบร้อยลำดับแสงเข้าไปสามล้านสี่แสนหนึ่งครั้งชิบะแยบตามต่อสองล้านสามอือ อีกหนึ่งครั้งครับเหลือเลือดแค่สองหลอดสุดท้ายนะครับสำหรับกระบองเหล็กยิงโดน missile หนึ่งทียิงโดน Gatling อีกหนึ่งครั้งเก้าล้านสี่แสนโอ้โหยิงสวนกลับคืนมาครับหนึ่งเน้นหนึ่งล้านเก้าและเตรียมตัวสะท้อน damage เรียบร้อยฮะเข้าไปสามล้านระเบิดจู่โจมตามต่อหูแทงเขา master ไม่ให้หายใจกันเลยทีเดียวเข้าไปยี่สิบล้าน damage หายไปเรียบร้อยครับแล้วมีการปลดล็อก damage พิเศษจากตัวละครอย่างกระบองเหล็กนั่นเองครับแต่ว่าไม่รอดครับ damage มันทำแรงเกินไปคิงเอนจินหัวใจเป็นรายการซัดเข้าไปหนึ่งครั้งแยบหนึ่งทีแยบสองทีเข้าไปสองล้านห้าแสน damage ต่อเข้าไปหนึ่งครั้งสามล้านหนึ่งแสนตามต่อด้วยหมาเหล็กจู่โจมจังหวะนี้สีแดงแรงฤทธิ์เข้าไปหนึ่งล้านเก้าแสนแยบหนึ่งครั้งแล้วก็หมัดฮุกอีกหนึ่งทีโอ้โหหลบฮุกซ้ายฮุกขวาครับ damage เข้าแค่สองหมาเหล็กจู่โจมสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งครับสามล้านหนึ่งแสน damage ชิบะแยบตามต่อหนึ่งล้านสี่ชิบะแยบและยังไงครับจังหวะนี้สะท้อน damage อะตอมิกคริซึมฟาดฟันซัดเข้ามาสิบห้าล้าน damage ครับแรงกว่าเมื่อกี้สองล้านชิบะอินุซัดเข้ามาชิบะอินุซัดเข้ามาหิวเลือดเน้นๆครับเด็ดดีนะที่ชิบะนะครับมันหิวเลือดก็เหลือหลอดเขียวนะถ้าเกิดหิวเลือดหลอดม่วงนี้เล่นยากมากครับกระบองเหล็กซัดเข้ามาหนึ่งใส่ tank top แล้วก็ยัดเข้าไปใส่สามตัวแถวหลังเข้าไปหกล้านสี่แสนแยบหนึ่งทีครับสิบสี่ล้านเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งล้านสี่แสนแล้วก็ซัดเข้ามาอีกแปดแสน damage สะท้อน damage เข้าไปสี่ล้านกว่ากระบองเหล็กสวนกับปืนไปเจ็ดล้านห้าแสนแล้วเปิดเข้าไป ultimate skill หูใส่หูลบหลีกปลอดภัยไว้ใจกระบองเหล็กซะที่ไหนฮะไม่ใช่ไว้ใจนะฮะอัศวินขับเคลื่อนนะครับโอ้โห หลบหลีกปลอดภัยจริงๆตามต่อเหลือสองตัวสุดท้ายครับฝั่งเราน่าจะได้เปรียบโคตรๆครับท่านผู้ชม ultimate skill ครับลำดาบแสงเข้าไปหนึ่งล้านเก้าแสนชีบะแยบชีบะแยบเลือดเหลือเพียงแค่สามหลอดสุดท้ายและเหลือสองหลอดสุดท้ายครับสำหรับอัศวินขับเคลื่อนโอ้โหตัวละครอะตอมิกครับเลือดอย่างเยอะครับท่านผู้ชมเลือดประมาณห้าหลอดปะ โดน missile โดน Gatling ซ้ำตามอีกหนึ่งครั้งระเบิดจู่โจมสวนกลับคืนไปยัดเข้าไปสิบโอ้โหยี่สิบล้านและหายไปเลยครับแถวหน้าเหลือแค่กระบองเหล็กเอ้ยไม่ใช่เหลือแค่อะตอมิกกับกระบองเหล็กเท่านั้นครับท่านผู้ชมโดน missile ใส่เข้าไป หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะโดน Gatling เข้าไป หกแสนแปดหมื่น สวนกลับคืนมาครับ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็มีการฮิวเลือดด้วยนะครับท่านผู้ชมจังหวะเมื่อกี้แต่ผมมองไม่ทันว่าฮิวให้กับใครคิงเอนจินใส่เข้าไปอีกหนึ่งทีชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งตามต่อเข้าไป สองแสนเก้าหมื่น ต่อยหนึ่งทีสี่แสนหกหมื่น ตามด้วยหมาแดงจังหวะนี้มาเล็กจู่โจมเข้าไปสองล้านสี่แสนชิบะแยบหนึ่งครั้งสองล้านเก้าแสนตามต่ออีกหนึ่งครั้งโอ้โห combo จัดๆและตามด้วยแทงท็อปมังสวิรัตครับผมอะตอมิกคลีซันฟาดฟันมาหนึ่งทีครับเจ็ดล้านหกแสนและไม่น่ารอดครับอะตอมิกจังหวะนี้โดนกระบองเหล็กปั่นแตกแน่นอนแยบเข้ามาสองครั้งสองล้านสี่กระบองเหล็กสวนกลับคืนมายัดเข้ามาสิบหกล้าน damage ครับท่านผู้ชมแรงจัดๆและหัวธรรมดาซัดเข้ามาห้าล้านห้าสะท้อน damage ครับเตรียมตัวอะตอมิกจะรอดหรือเปล่าถูก damage เน้นๆคุกเข้าไปหนึ่งล้านกว่ากระบองเหล็กหวนสวนกลับคืนไปเจ็ดล้านเจ็ดและซัดเข้าไปเพียงตัวเดียวเน้นๆครับหนึ่งล้านและสับเข้าไปต่ออีกหนึ่งทีสองล้านหกแสนเลือดยังเต็มนะครับผมสามเม็ดและเหลือจะเหลือสองแล้วและเหลือสองเม็ดครับผมเหลือเลือดสองหลอดเท่านั้นสีแดงกับสีม่วง ลำดาบแสงในรอบที่สี่จากแปดปากกาแสงครับ ultimate skill เปิดเข้าไปบัม สี่ล้านสองแสน แทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปมาสเตอร์เวลาต่อยไปหนึ่งครั้งโดน missile ย้ำเข้าไปเดี๋ยวเจโดน Gatling โอ้โหไม่ให้หายใจหายพักหายคอสวยกลับคืนมาฮิวเลือดให้กับตัวเองฮิวเลือดให้โดนเหรอ <laughs> โดนฮิวเลือดให้ตัวเองครับและปิดฉากด้วย ultimate skill บังเฮ้ยยังไม่ปิดฉากครับท่านผู้ชมและเรียบร้อยถูกต่อยจากแทงท็อปมันสำหรับเข้าไปสี่ล้านหกแสนนอนเม่งเท่งครับโอ้ยยังครับยังเหลือกระบองเหล็กครับยังสู้ไม่ถอยจริงๆครับตายเกิดไม่รู้กี่รอบเลยครับท่านผู้ชมน่าจะตายเกิดในรอบที่สองรอบที่สามแล้วกระบองเหล็กหวดสวนกลับคืนมาเข้ามาห้าล้านหกแสนแล้วก็ยังซัดตามต่ออีกหนึ่งครั้งหกล้านแปดแสนครับกระบองเหล็กสวนกลับคืนไปเจ็ดล้าน damage แล้วฟื้นคืนชีพน่าจะรอบสุดท้ายแล้วจริงๆในรอบที่ห้านี้กระบองเหล็กสวนกลับคืนมาสิบหกล้าน damage ลำดาบแสงเปิดไปเข้าไปหนึ่งล้านหกแสนแต่ยังไม่ตายครับท่านผู้ชมจะปิดฉากหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยฮะหมัดขวาตรงจากแทงท็อปมังสวิรัติยัดหน้าเข้าไปหนึ่งทีและเรียบร้อยครับขึ้นมาอันดับอยู่ที่สิบสองครับท่านผู้ชมขึ้นมาอีกสองอันดับโอ้โหถือว่าม้าแดงแรงฤทธิ์พยองเดชครับท่านผู้ชมถือว่าดีจัดจัดจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้เพิ่มอะไรมากนะครับเพิ่มเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มมาอีกหมื่นกว่าแต่จริงๆนะก็ถือว่าเท่สุดๆ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไรรอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย